สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการสาธิตวิธีการแขวนงานนะคะหรือสร้างงานที่อาจารย์สอนนะคะ ไว้ในห้องเรียน Google Classroom เพื่อให้เด็กๆนะคะสามารถนำไป ทบทวนภายหลังได้นะคะอ่ะอันนี้จะเป็นพอเวลาอาจารย์เข้ามาในหน้า stream ของห้องเรียนนั้นๆนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาอาจารย์จะโพสต์งานนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบนะคะ อาจารย์มาเข้ามาในตรงงานของชั้นเรียน อาจารย์จะเห็นว่า ซ้ายมือของอาจารย์นะคะ จะมีหัวข้องานทั้งหมดที่แยกเป็นแต่ละวิชาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี้มาดูวิธีการนะคะ ให้อาจารย์ไปตรงปุ่มสร้างที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ แล้วอาจารย์มาคลิกตรงงาน มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ตรงนี้ให้อาจารย์พิมพ์ นะคะ เหมือนอหัวข้อ อาจจะเป็นบอกว่าวันนี้วิชาอะไรวิชา ภาษาอังกฤษนะคะ วิชาภาษาอังกฤษ อาจารย์อาจจะเพิ่ม รายละเอียดเข้าไป เช่น วิชาภาษาอังกฤษวันที่นะคะ สมมตินะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม นะคะ แบบนี้มันก็จะขึ้นโชว์ในหัวข้อสำหรับคำแนะนำตรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือนคำอธิบาย อาจจะเป็นรายละเอียดของ สิ่งที่อาจารย์สอนในวันนั้น หัวข้อของที่อาจารย์สอนในวันนั้นว่ามีอะไรบ้าง รายละเอียดการสั่งงานนะคะ สามารถใส่ไว้ในนี้เลย นะคะยกตัวอย่างเช่น อาจารย์อ้อมอาจจะเขียนว่าการ ถามตอบนะคะ ถามตอบ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เอาแบบนี้คร่าวๆนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์มาเพิ่มไฟล์ ซึ่งไฟล์ที่อาจารย์มาแนบไว้นะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบของ อ่า ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ไฟล์ Word หรือไฟล์ที่เป็นไฟล์ PowerPoint ก็ได้นะคะ แล้วอาจารย์ก็มาเลือกไฟล์ที่อาจารย์สร้างขึ้นนะคะ อ่ะยกตัวอย่างเช่น อาจารย์อ้อมเปิดงานวันนี้นะคะป สี่ อ่าอันนี้ก็อัปโหลดไฟล์นะคะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ ไม่เพียงแต่อัปโหลดไฟล์นะคะ ที่เป็นการสอน อ่าเป็นไฟล์ PowerPoint หรือไฟล์ Document หรือว่าไฟล์ อ่า พี ดี เอฟ นะคะ อาจารย์สามารถ เสริมที่เป็นไฟล์ YouTube นะคะ อย่างเช่นอาจารย์อาจจะเปิดเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับเนื้อหาการสอนนะคะ อาจารย์ก็สามารถ search ไฟล์ YouTube ไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือเป็นไฟล์ใน Google Drive หรือเป็นลิงก์ต่างๆนะคะ อาจารย์สามารถเลือกได้นะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นการให้คะแนน ถ้าเป็นงานธรรมดาอาจารย์ก็อาจจะติ๊กตรงว่าไม่ให้คะแนนนะคะ ไม่ได้ให้คะแนน แล้วก็วันที่กำหนดส่ง แล้วก็แล้วแต่ท่านอาจารย์นะคะ ว่าอาจารย์จะ พิมพ์กำหนดครบส่งวันไหนหรือว่าไม่พิมพ์ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเพื่อให้นักเรียนนะคะ เสร็จแล้วอันสุดท้ายอย่าลืมค่ะ ให้อาจารย์มาตรงหัวข้อ อาจารย์ก็เลือกหัวข้อวิชาค่ะ อ่าอย่างความสอนภาษาอังกฤษก็ต้องมาเลือก ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วข้อมูลเสร็จสิ้นทุกอย่างให้อาจารย์มากดตรงมอบหมายก่อนนะคะ ถ้าอาจารย์ไม่กดมอบหมาย มันจะไม่ขึ้นนะคะ มันจะไปอยู่ตรงฉบับล่าง แล้วเด็กก็จะมองไม่เห็นงาน อาจารย์ต้องมา กดสุดท้ายเลยก็คือกดมอบหมาย ทีนี้วิธีการเช็คนะคะจะอาจารย์กดมอบหมายไปแล้ว ให้อาจารย์มาเช็คในหัวข้องานที่อาจารย์อัพอัพโหลดเมื่อกี้นะคะ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ มันก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้ รายละเอียดงานไฟล์ต่างๆ ที่อาจารย์อัปโหลดนะคะ หัวข้อวิชาภาษาอังกฤษวันที่เท่านี้นะคะ เกี่ยวกับไฟล์การถามตอบนะคะทีนี้วิธีการเช็คงานนะคะ สมมุติว่ามีการส่งงานเด็กๆตอบกลับมา มันก็จะขึ้นเลยค่ะ มีการส่งไหมกี่คนนะคะ ส่งแล้วกี่คนยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ง่ายสะดวกกับอาจารย์ผู้สอนมากๆนะคะ อาจารย์ก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดงานได้ ว่าเด็กเขาส่งอะไรมานะคะ